ข่าวสั้นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ RV และก็ HOK เรื่องการ collab อนิเมะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทีมงานของ HOK ได้ทำ Q&A และคำถามใหญ่ที่หลายคนน่าจะว้าวคือจะ collab กับอนิเมะอะไรหรือเปล่า อย่าง Demon ตืดซอสตืดวันตืดคงไม่ต้องบอกนะว่าหมายถึงเรื่องไหนอะซึ่งทางทีมงานก็ได้แอบบอกใบ้มาว่าจะเป็นโชเนนที่มีการแปลงร่าง ดูจากคำใบ้เก่าๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นไคจูหมายเลข8เนาะ ถ้าเป็นไคจูหมายเลข8จริงก็มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าทั้ง RV และ HOK อันนี้คาดเดาจากความเป็นไปได้มากที่สุดจากคำใบ้เก่าๆนะ แต่มันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ ขนาดคิดกับโคนันที่ไม่มีคำใบ้อะไรเลยยังเสนอหน้ามา แต่เขาเอามาประกาศอย่างนี้น่าจะอย่างช้าประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันเป็นไคจูหมายเลข8จริงหรือจอจี้ แต่สำหรับ Demon Slayer Sword Art Online กับ One Piece นี่คือมีข่าวว่าจะเข้ามาสักพักแล้วนะ HOK ใครเล่น HOK Global หรือจีนก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะจ๊ะ เพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งปีเอง ยังมีอีกเพียบเลยจ้ะจากแหล่งข่าวที่ฉันได้มา <laughs> ข่าวสั้นก็มีแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า เก็บตังค์ให้ดีนะจ๊ะ